มีพี่น้องเกษตรกรนะครับถามผมมากมายเลยว่าที่ผมลงคลิปลงไปนั้น เอ่อจะหาซื้อโซล่าเซลล์ได้ที่ไหน และที่สำคัญ มีการส่งถึงบ้านหรือไม่ถ้าพี่น้องเกษตรกรอยู่ต่างจังหวัดนะครับ วันนี้ครับผมบุกมาถึงย่านบางแคนะครับ มาตามหาขายโซลาร์เซลล์ออนไลน์นะวันนี้มาถึงหน้าร้านเลยครับ บริษัท วี พี Asia Group นะฮะโอ้นี่ไงโซลาร์เซลล์ บริษัทขายโซลาร์เซลล์ไหนเจ้าของ
อ๋อพี่หมอสวัสดีครับพี่หมอสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ คุณทอสใช่ไหม
ครับผมครับ
โอ้โห เจ้าของบริษัทนี่คือมาหาทอสวันนี้คือมีเกษตรกรถามว่าจะซื้อโซลาร์เซลล์ออนไลน์นะ
ครับ ครับ
ส่งถึงบ้าน
ถ้าออนไลน์ส่งถึงบ้านเนี่ย ทางร้านเรามีบริการจะส่งหมดเลย สั่งผ่าน Lazada ได้เลยร้าน Big T
นี่คือแผงที่ขายอยู่แผงตัวจริงจะขอชมก่อนได้ไหม
อ่ะ ใช่ครับ ได้เลยเชิญเลย
มีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยว
เราก็จะมีทั้งหมดสามรุ่น
สามรุ่นเด่นๆเลย
ใช่ครับพี่สามรุ่นเด่นๆเลย
อันนี้
สาม
ชัดเจนเลย
สามร้อยแปดสิบวัตต์
สามร้อยแปดสิบวัตต์นะฮะเป็นอะไรเป็น
ใช่ครับ
poly หรือเป็น mono
ตัวนี้เป็น mono
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สิบ busbar แล้วก็เป็นแบบ half cell ด้วย
เป็น half cell ด้วย
ใช่ครับ สมมุติพี่หมอใช้มีอะไรมาบังส่วนหนึ่งเนี่ย
เอาเงาบังฝั่งนี้
ฝั่งนี้ทำงานได้
ก็ยังทำงานได้อยู่
ใช่ เพราะมันจะจ่ายไฟมา
จริงๆลงไปข้างถึงข้างล่างนะ ไม่ใช่ว่ามีแค่นี้นะ
ใช่ใช่ลงไปถึงข้างล่างอีกสำหรับตัวนี้ความสูงอยู่ประมาณเมตรเจ็ดสิบ
เมตรเจ็ดสิบนะครับ
ความกว้างประมาณเมตรสิบต่อมาเป็นรุ่น
ตัวนี้อะไร
สี่ร้อยสิบห้า วัตต์
อ๋อสี่ร้อยสิบห้า
ใช่ครับ เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง
ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง มีห้าร้อยกว่าวัตต์ขึ้นมีไหมเนี่ย
นี่ครับ ทางนี้เลย
อ๋อนี่
ทางนี้เลย
ห้าร้อยห้าสิบวัตต์เนี่ยรุ่นนี้รุ่นนี้ที่พี่ชอบแนะนำ
ใช่ครับ ใช่
ให้เกษตรกรซื้อทางออนไลน์นะครับ
ครับสำหรับตัวนี้ความสูงอยู่ที่สองเมตรยี่สิบเลย
เมื่อกี้เมตรเจ็ดสิบ
ตัวนี้เมตรเจ็ดสิบ
อ่าอันนี้ก็
สองเมตรยี่สิบ
สองเมตรยี่สิบและความกว้างอ่ะ
เท่ากันเมตรสิบความหนาแผ่นอยู่ที่สามสิบห้ามิล
เป็น half cell เหมือนกัน
half cell เหมือนกันเลย
half cell เหมือนกันนะครับอ่ะ
ใช่ครับ อันนี้กำลังเปิดตัว
กำลังเปิดตัว
ก็คือจะเป็นรุ่นใหม่ N-Type ข้อดีของตัว N-Type คือเดิมทีเนี่ยสมมุติพี่เห็นตัวนี้
ครับ
สองเมตรยี่สิบคูณเมตรสิบได้ห้าร้อยห้าสิบวัตต์แต่ตัวใหม่เพิ่มขึ้นใหม่แค่สิบเซนเป็นสองเมตรสามสิบกว้างเป็นเมตรสามสิบ
สองเมตรยี่สิบ เมตรสามสิบ
แต่สูงสุดเจ็ดร้อยสามสิบวัตต์
โอ้
อันนี้คือที่ข้อดีของตัว N-Type
เจ็ดร้อยสามสิบไปเหรอ
ใช่ครับเจ็ดร้อยสามสิบเลย สมมุติเราใช้ปั๊ม หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์อะ
พันห้าร้อยวัตต์ก็แค่สองแผง
สองแผงก็พอพอได้พอได้แล้ว
สองแผงก็พอ โอ้อยากเห็นอยากเห็น
เดี๋ยวกำลังมาเดี๋ยวต้องสงสัยต้องเชิญพี่หมอมาอีกครั้งหนึ่ง
กำลังมานะครับ ได้ได้ถ้าใครสนใจที่จะเอาไปใช้งานนี่ ปัจจุบันนี่ก็โอเคนะครับห้าร้อยห้าสิบวัตต์ปั๊มขนาดเล็กหรือมอเตอร์ขนาดเล็กก็ลดหลั่นลงไปนะครับ
แล้วก็ภายในอาทิตย์หน้าตัวห้าร้อยห้าสิบวัตต์เราก็มีอีกรุ่นหนึ่งเหมือนกันเป็นรุ่นรับแสงสองด้าน
อะ ฮะ
วันนี้ยังไม่ได้โชว์แต่อีกอาทิตย์หนึ่งก็มาเหมือนกัน
เออพี่พี่ดูใน TikTok เขาบอกว่ารับแสงสองด้านมันจะรับยังไงของมันวะ
ก็คือด้านหลังปกติมันสีขาวใช่ไหมครับพี่
เออ
อันนี้ไม่มีสีขาว
อ๋อ
เขาเรียกว่ากระจกสองฝั่ง ข้อดีเลยคือว่าราคามันต่างกันแค่ไม่กี่ร้อย คือเรียกง่ายๆว่าพลังงานที่จะได้จากด้านล่างเนี่ย คือได้มาฟรีๆเกินห้าร้อยห้าสิบวัตต์อ่า
อ๋อมันได้เพิ่มขึ้นมาแน่นอนแหละไม่รู้ว่าอาจจะเป็นสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่เพิ่มแน่นอนนะฮะ
ใช่ได้เพิ่มขึ้นมาแน่นอนแหละสิบ ใช่
บริษัทนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ห้าปีแล้ว
ครับ
แต่หน้าร้านที่ตรงเนี้ยเพิ่งเปิดมาปีกว่าๆ
เอาแล้วมีสินค้าอย่างอื่นไหม
เดี๋ยวพาพี่ไปชมเลย อาจจะแปลกใจเรามีตั้งแต่เครื่องมือการเกษตรยันโถสุขภัณฑ์เลย
งั้นก็ขอชมหน่อยแล้วกันไหนๆก็มาแล้วนะครับ
นะฮะ ทางร้านเรานะฮะเราก็จะมีอีกสองแบรนด์แบรนด์แรกเป็นโทมิสึตัวนี้เราก็จะขาย
โทมิสึ
ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าจะรู้จักจากพวกเครื่องยนต์กลุ่มที่เป็นพวกเครื่องเลื่อยอะไรที่ต้องเป็นเครื่องยนต์
อ๋อ อ๋อเครื่องพ่นยา
ครับ อันนี้พ่นปุ๋ยเขาจะรู้จักกันในนามสามดับเบิลยู
ชาวนาชาวนา
เอฟ
อ๋อครับครับครับอ๋อนี่ก็ขายแล้วเนี่ย
อ่าสามดับเบิลยูเอฟ ครับ อันนี้สูบน้ำ
เครื่องสูบน้ำ
ครับ
น้ำมันเบนซินใช่ไหม
เบนซินเครื่องเบนซินใช่ครับ
เบนซินเครื่องเบนซินแล้วเนี่ย
ตัวนี้ลงมาตัวนี้เป็นสูบน้ำเหมือนกันแต่เป็นเรือใช้งานง่ายจุ่มปุ๊บคือดูดปั๊บ
สูบน้ำเหมือนกัน เป็นเรือโอ้ อ๋อพวกพวกพวกที่ทำทำสวนมีร่องน้ำอ่ะสวนมะม่วงสวนมะพร้าวอะไรเงี้ย
เหมาะ เหมาะ เหมาะมากๆ
เหมาะมากๆเลยนะ
ใช่ครับเหมาะมากๆเลยอันนี้จะเป็นปั๊มโซล่านี่ผมมีตัวอย่างแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมีเดี๋ยวเรา
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวค่อยไปดู
test กันด้วย
ค่อยค่อยไป
เดี๋ยวเรา test กันด้วยอ่า
test กันนะค่อยไป test กันนะปั๊มโซล่านะครับ
นะครับเป็นปั๊ม brushless
brushless โซล่าเซลล์
ตัวนี้จะเป็นปั๊ม brushless ใช่ครับแล้วก็เป็นถังพ่นยา
นี่ก็เป็นถังพ่นยานะครับ
ใช่แล้วก็พวก
โอ้อะไรอะไรนี่ใหญ่ๆเนี่ยอะไร
พวกนี้เครื่องปั่นไฟ
เครื่องปั่นไฟ
เราก็ก็มีขายเหมือนกัน
ไดนาโมก็มีขายเหรอเนี่ย
ไดนาโมก็มี
โอ้นี่กี่เคเนี่ย
ตัวนี้อยู่ที่ หกพันห้าร้อย ตัวนี้เครื่องดีเซลตัวนี้น้ำมันเบนซินครับผมตัวนี้น้ำมันดีเซลใช่
ดีเซล อันนี้เบนซิน อันนี้เป็นดีเซล
ใช่ครับใช่
โอ้โห
มีบุการเก็บเสียงมาอย่างดี
น่าสนใจนะฮะพี่น้องเกษตรกรนะฮะจะซื้อเครื่องปั่นไฟกันได้เลยนะครับนี่สำเร็จรูป
ใช่ ก็มีเหมือนกัน
ไฟออกมาสองร้อยยี่สิบโวลต์
สองร้อยยี่สิบโวลต์ไฟบ้านเลย
ห้าสิบเฮิร์ตซ์เลย
ใช่ครับใช่ครับใช้ได้เลยแล้วก็เดี๋ยวแนะนำตรงนี้นิดนึงฉีกแนวมานิดนึงเป็น
ใช้ได้เลย มีอะไรบ้าง เอาจริงครับ
โถสุขภัณฑ์มีอ่างล้างหน้าที่เป็นเซรามิกมีก๊อกมีสะดืออ่าง
ครับ
โถเราก็มีหนึ่งชิ้นสองชิ้น
ถ้าสั่งจาก Lazada ได้ไหมล่ะพวกเนี้ย
โถสุขภัณฑ์รุ่นนี้เรามีใน Lazada รุ่นนี้จะมี
อ๋อ อันนี้ฮะ
รุ่นนี้ใน Lazada ขายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเอง
โอ้ย
แล้วชิ้นเดียวเองนะพี่ตัวนี้เป็นหล่อชิ้นเดียวอ่ะอย่างเช่นอันนี้คือจะเป็นจะเป็นรุ่นเก่าเป็นสองชิ้น
เหรอ หล่อชิ้นเดียว อันสองชิ้น
อันนี้
อันนี้โอ้โหนี่ไม่มีรอยต่อเลย
ไม่มีรอยต่อ ใช่เป็นชิ้นเดียวเลย
โอ้โหนี่ใน Lazada นะครับแล้วมีอะไรอีกไหมครับ
เดี๋ยวเชิญด้านในเลย
ด้านในมีด้านในอีกไหมครับ
ครับ จริงๆเป็นห้องไลฟ์สด
ห้องไลฟ์สดนะครับเนี่ย
นะครับแต่ก็คือสินค้าเรายังไม่ได้จัดมาแบบเต็ม
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ครบ
ยังไม่ครบนะครับ
นะครับแต่ก็มีคร่าวๆให้เห็นอ่าพวกนี้เป็นกลุ่มพ่นยาใช่ครับใช่
ถังพ่นยา พ่นปุ๋ย เนี่ยเครื่องยนต์เบนซินนะฮะโท
ใช่ครับ
มิตสึใช่ไหมออกเสียงถูกไหม
ใช่ครับ โทมิสึใช่ครับ
ครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นพวกเครื่องยนต์ที่ติดปั๊มแล้ว
ชนปั๊มเราก็มีทั้ง
ชนกับปั๊ม
สองนิ้วสามนิ้วสี่นิ้ว
สูบน้ำทำนาปังได้เลยเนี่ย
สบาย
สบายเลยนะ
สบายสบายเลยฮะเครื่องเบนซินแรงๆเลย
สี่นิ้วเนี่ย สีแดงนี่คือปั๊ม
เขาเรียก
อันนี้พวกปั๊มแรงดันสูงใช่ไหมคล้ายๆกันนะ
ใช่ใช่แล้วใช่แล้ว
ส่งน้ำไกล
บางคนเรียกปั๊มดับเพลิง
เออนี่ฮะ
ครับ
เอกลักษณ์ของเขาเลยคือสีแดงๆเนี่ยฮะ
สองใบพัด
ส่งน้ำไกล
ใช่
ส่งน้ำสูงนะฮะ
เน้น
เน้นๆเลยนะฮะข้างล่างก็มีนะเป็นเรือคล้ายๆเรือที่บ้านนะใช่ไหม
สายดูดน้ำเราก็มีสายส่งน้ำเราก็มี
อืมเอาแล้วเนี่ยเหรอ
อันนี้เลื่อยโซ่แบตเตอรี่
เอาเนี่ยเอา
อ่ะพี่ลองใช้งานดูเลยก็ได้
โอ้โหเนี่ยใช้มาเนี่ยโอ้โห
แรงไหมฮะ
อย่างแรงเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมเถอะ
สี่แอมป์ยี่สิบเอ็ดโวลต์
สี่แอมป์ยี่สิบเอ็ดโวลต์นะฮะอย่างแรงเลยเนี่ย
ก้อนเล็กเราก็มีสองแอมป์
โอ้โหเอกลักษณ์สีไม่เหมือนใครนะครับสีฟ้าบาดใจ
บาดใจมากตัวนี้แล้วพี่ลองดูว่าทรงมันเหมือนกันเลื่อยยนต์เลยสำหรับตัวนี้
อืมอืม
เราก็ใช้งานง่ายเดี๋ยวผมเทสให้พี่ดู
นี่ต้องจับเงี้ย อืม
พี่ลองเสียบแบตเข้าไปหนึ่งก้อนครับ
นี่ฮะ
แล้วก็แบตก้อนที่เมื่อกี้ใช้กับตัวนั้นเอามาใช้กับตัวนี้ได้ด้วย
อ๋อล็อก
ด้วยได้หมดเลยใช้ด้วยกันได้หมดเลย
ล็อกเดียวกันเลย กดไงนะ
กดไม่ติดใช่ไหมครับพี่มันมี safety นี่ครับ
อ่าทำไง อ๋อมี safety ให้ด้วย
ใช่
โอ้โหมีไฟโชว์
มีไฟแบตเตอรี่โชว์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ชาร์จมาเต็ม max
ชาร์จมาเต็มนะครับเมื่อกี้ safety อยู่ไงนะ
safety อยู่ตรงนี้ครับ brushless
ยี่ห้ออะไรเนี่ย
นากิตะ
นากิตะนะฮะโอ้โหสุดยอดนะฮะมี
เครื่องตัดหญ้าแบตเตอรี่เราก็มีเป็นแบบ
ฮะ
brushless เหมือนกัน แต่อันนี้คือเราใช้งานมาเป็นปีแล้วนะฮะ เราใช้จริง
เหรอ
ทดสอบจริง
ทดสอบจริง
ใช่ครับ เป็น brushless เหมือนกัน ตัวเนี้ยข้อดีเลยคือปรับความสูงอะไรได้หมด ข้อดีเลยคือว่าตัวใบตัดหญ้าครับพี่ เราสามารถใส่ใบเครื่องน้ำมันได้เลย
อันนี้ขนาดนี้ได้ไหม
แบตตัวเดียวกันได้
ตัวเดียวกันได้เลยนะ
เพราะฉะนั้นสมมุติพี่มีแบตอยู่แล้วสองก้อน
อ่า
ต่อไปพี่ซื้อแต่เครื่องไม่ต้องซื้อแบตราคาถูกไปเกือบครึ่ง
อันนี้เป็นอะไรเนี่ย
เลื่อยเครื่อง
เลื่อยเครื่อง
ครับผมเลื่อยเครื่อง
อันนี้คือใช้น้ำมันนะฮะ
ใช้น้ำมันใช่
แล้วพวกเนี้ย
ปั๊มน้ำแบบแบตเตอรี่นี่ใช่ครับนี่
แบตเตอรี่
ยกไปที่ไหนก็สูบน้ำได้
อ๋อ
ทางน้ำเข้าหกขุนออกหกขุนใช่ครับ
หกหุน เออสะดวกดี
แล้วพี่ลองยกดู
สะดวกดี แล้วมันชาร์จยังไงชาร์จในตัวเหรอว่าไง
ชาร์จเราต้องถอดแบตออกมาฮะนี่ถอดแบตออกมาทางนี้เลย แล้วก็เหมือนเดิม แบต
เฮ้ยเหมือนกันเลยเนี่ย
เหมือนกัน
โอ้สุดยอดมากเนี่ย
ใช่ฮะ
ปั๊มน้ำแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับหกขุน
ใช่ หกขุนเข้าออกหกขุน
สุดยอดมากเลย
แต่ถ้าใหญ่ไปตัวเล็กเราก็มี อันนี้เข้าออกสี่หุน
สี่หุน
แบตเตอรี่เหมือนกัน
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เอ่อ
ใช้แบตเตอรี่ตัวเดียวกันได้ พวกนี้ใช้แบตหมดเลย แต่อย่างเมื่อตะกี้ อันนี้เป็นแบตก้อนอย่างนี้เขาเรียกแบตลิเธียมใช่ไหมฮะ
ครับ
พวกนี้เป็นแบตแห้ง
แบตแห้ง
ใช่ครับ เป็นแบตก้อนแบบก้อนที่อยู่ในถังพ่นยา
อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้ว
นี่ครับ
คล้ายๆแบต ยู พี เอส อะไรเงี้ยในคอมพิวเตอร์เนี่ย
ใช่ครับเป็นแบตแห้ง ต่อมาก็จะเป็นพวกกลุ่มเครื่องตัดหญ้าที่เป็นเครื่องยนต์
อ่า เครื่องตัดหญ้า
อันนี้ก็จะเป็น สอง จังหวะ สี่หนึ่งหนึ่ง สี่ จังหวะ อันนี้ก็ สามสิบห้าซีซี ห้าสิบซีซี
แล้วก็ไปซื้อตัวอะไรตัวตัดมันมาสวมอย่างเงี้ย
อ๋อเรามี เรามี จริงๆไปเป็นชุดไปไปเป็นไปเป็นชุด
อ๋อไปพร้อมกันใช่ไหม อันนี้ ผมพี่เข้าใจผิด
เป็นก้านไปเป็นชุด
อันนี้นี่เป็นไปก้านอย่างนี้เลยนะครับอันนี้ยังเป็นไฟบ้านอยู่นะ
ใช่ครับ นะครับ ใช่ครับ พวกนี้เป็นไฟบ้าน
อ๋อ
อันนี้ที่ดูแล้วแบบเยินนิดนึง เพราะว่าเรารีวิวกันทั้งวี่ทั้งวัน แล้วเราก็เอาเอา
ส่ง ส่ง
เอาเอาเราเอากลับมาโชว์
โชว์
ใช่ครับ ถ้าปั๊มหอยโข่งเนี่ย เรามีหนึ่งนิ้วสองนิ้วสามนิ้ว
หนึ่งนิ้วสองนิ้วแล้วก็สามนิ้ว
สามนิ้วใช้ไฟฟ้า
ไฟฟ้านะครับ
ครับ
และนี่คืออะไรเนี่ย
อันนี้บาดาลแบบไฟฟ้า
บาดาลแบบไฟฟ้า
ครับ
มันมีขนาดไหมครับ
ลงบ่อสามนิ้ว ลงบ่อสี่นิ้ว
อ๋อเข้าใจแล้ว
แรงแรงขึ้นสองแรง เรามีทั้งหมดห้าสเปคเดี๋ยว
ลึกๆเนี่ยลึกสุดได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ลึกสุดของเราก็จะมีเจ็ดสิบเมตรก็มี
เจ็ดสิบเมตร
ใช่ครับ มีบางรุ่นได้ถึงเจ็ดสิบเมตรก็มี
มันมี nameplate บอกใช่ไหม nameplate บอก
มีมีครับนี่อยู่ตรงนี้ตามนี้เลย
ตามนี้นะครับ ปริมาณน้ำอะไรก็ตามนี้
ใช่ครับผม
โอ้เยอะแยะหมดเลยเนี่ย
ใช่ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะพามาทดสอบกันด้วย
อ่าโอเค
แล้วก็ก่อนปิดคลิปนิดนึงสำหรับลูกค้าที่อยากแวะเข้ามาเนี่ย
ครับ เออเออเออทำไงทำไง
มาดูของจริงก่อนมาลองใช้งานก่อนเพราะเห็นที่เยินเนี่ยเพราะว่าลูกค้ามาเรา test โชว์ให้ดูก่อน
test โชว์เลย
พอใจค่อยซื้อ
เออ
ครับแล้วก็รับของไปได้เลย อันเนี้ยจุดที่เราตั้งอยู่ที่บางแค
บางแค
ซอยเทิดไทยเก้าสิบหก
ลูกระนาดสองเดี๋ยวซ้าย
ลูก ลูกที่สองแล้วก็เลี้ยวซ้ายใช่ฮะหรือไม่ก็โทรมาก็ได้
เอ้า โทรมาต้องโทรมาก่อนเบอร์อะไรครับ
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สอง
มีพนักงานรับสายตลอด
มีพนักงานรับสายตลอดใช่ครับ
เอาแล้วคนที่อยู่ไกลๆทำไง
ซื้อออนไลน์ Lazada เลยร้าน Big T
ฮะ
ร้าน Big T
เอาได้ขึ้นให้กันแล้วกันตรงนี้ครับ
ครับแล้วก็ TikTok ก็ได้ TikTok เราก็มีร้าน Big T เหมือนกันใช่ครับสำหรับสั่งออนไลน์
อ่า โอเคสุดยอดมากนะสำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะฮะ
ครับผม ครับ
เนี่ยสั่งซื้อออนไลน์ได้เลยนะครับ
ครับ
มีรับผิดชอบอะไรไหมเคมเคิม
ถ้าเคลมเคิมนะครับก็เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ นั้นก็สำหรับเคลมได้แต่ถ้าเราสั่งซื้อผ่านออนไลน์เนี่ยปกติมันจะมีการส่งคืนผ่านระบบอยู่แล้วภายในเจ็ดวันอันนั้นลูกค้าก็
อ๋อใช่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 
สามารถทำตรงนั้นได้หรือว่านะฮะสายตรงแบบบางทีซื้อไปแล้วรู้สึกว่าเคลมช้าอะไรช้าสายตรงหาผมเลยผมให้เบอร์ไว้เลยเบอร์ส่วนตัวผมเองเลยนะ
อ๋อ
ศูนย์ แปด สอง เก้า สาม หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง สอง
คุณท็อต
ครับผมครับผมก็รับเรื่องเคลมได้ด้วย
ได้เลย อ่าโอเคเอาทีนี้อยากจะเห็นการใช้งานจริงนะฮะ
ครับผม เดี๋ยวเราไปทดสอบกัน
ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์
เดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลย
อ่าโอเคครับ
ได้